หัวหอมพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดบักต้องกินหูหน่วยบักใหญ่เลยเบลกินน้ำบ่
ชม
เอา สุ่มตัวหมักสุ่มเนาะ
ปลาชมให้ไก่
ง่ายเฮาสิฝาน
บักเขียคืนมีบ่ล่ะ
บ่สิเฮ็ดแบบจิ้มเอาอีแม่อยากกินตำบ่
บ่แล้วถามซื่อๆไปกินจั่งใด มันสิลุกคอ
สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว บักตองเฮาโอ้ นี่แก้ว โอ้
มันสิขวมเด้
อร่อย
อยากกินน้ำแม่เด็ดให้เอา เอา สิกินแบบใดก็สั่น น้ำลายแตกพี่น้อง ใส่หัวหอมพร้อมนี่ เฮ็ดอีหยังมันสิแตกน้องเบล
สวัสดีจ้าท่านผู้ชม โอ้ยไอ้กินด้วย
ง่ายไหม
อยาก เกียร์
หัวหอมพี่น้อง นั่งดื่มน้ำได้
แล้วก่อนนะ
โอ้ย
เขาทาวะ
โอ้ย
เขาทาวะ
โอ้ย
ชมชมชม
มันกัดทีละ จมเก็บของใส่หลาย
ชมชมชม
ทำเจ้าเนี่ย
ชม ชม ชมชม ชม
เนี่ย มาทำไมพัด มันบ่ทายบ่ขี่น่ะ ไม่กินลงเบิ่งดู
ชม ชมชม
ถามหาแต่บักชมบักเสียว
กินด้วย
ไอ้บ้า
นั่งกัดถึง ไปนั่งหั่น
เขาทาดิ มาแม่มาแม่ ปีล่ากามดาก แสบคือหยังนี่เด้อในมันแหงแสบคักพี่น้อง ในมันแหงหวานคักเนี่ยในมัน
ในมันเอาไปกินไว้ข้างหน้า ขันพวกนั้นขันบ่เอาออกง่ายได้กินมางแล้วไป มันอยู่เขี้ยมเสียงหน้านะ
เร็ว
มันงาม มึงเอียบไปอื่นในมันได้
ข้อยอื่นบ่ได้กินในมันจักเที่ยเด้อ
กูจะไปปลูก หน่วยมันใหญ่ดี อันนี้ไว้หาถุงยางมาใส่
เขาทาปะ
มันบักตองพันไง
เนี่ย
จ้า เอาเยี่ยม
เปลี่ยนแล้วคือเก่า
ไม่ยังไหนเฮียจ้ะ อีผัดมันดีว่า ตอง
อะไรของ
สุดยอดพี่น้อง
เบิด